ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับผมครับรถดำเมืองสกลนะครับ หยุดมานานครับหยุดขับรถ ฝนตกครับโนรูเขาเอาพิษครับ เพิ่งได้มาวิ่งครับ ตอนนี้ไม่ใช่ทางออกบ่อนะครับทางไปเทดินนะครับ อันนี้เป็นถนนวิ่งไปเทดินนะครับไม่ใช่ออกบ่อนะครับนี่ ยัดเต็มกล่องครับ คลุมผ้ามาด้วยนะครับ อ่าคลุมผ้าก็คืองานอ่างานหลวงครับที่ผมเคยพูดนะครับผมถ่ายไม่ได้ครับข้างในครับไม่ถ่ายครับเดี๋ยวผมพามาดูที่เทแล้วกัน ที่ดำดินนะครับต้องจดเวลาด้วยนะครับนี่ เท <laughs> ขโมยไม่ได้ครับขโมยนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดินส่วนพระองค์นะครับไม่ใช่ดินหลวงนะครับ ดินหลวงแบบนึงนะครับอันนี้เป็นดินส่วนพระองค์นะครับดินอ่า เขาเรียกว่าดินอะไร ดินพระเจ้าอยู่หัวครับดิน ทางขึ้นครับลำบากมากครับอันนี้เกียร์สามนะครับคานขึ้นมา วันหนึ่งก็สิบเที่ยวครับวิ่งไกลมากครับ เอาไว้ใกล้ๆก็ไม่ได้ครับเขาไม่ให้เอาไว้ใกล้ๆครับขึ้นมาบนภูเขาเลยนะ ต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพาไปดูที่เทครับ นี่ครับ สุดภูแล้วตอนนี้ก็ขาลงครับ ลงนิดเดียวครับ ถนนนี่โอ้ยเละไปหมดครับเพราะผมพวกผมยัดเต็มมาเต็มกล่องครับเป็นงานเหมาครับ นี่ครับเดี๋ยวอันนี้บนภูสุดๆแล้วนะครับนี่ครับมาดูบ่อลูกรังครับลูกรังบนภูครับลูกรังอ่าเป็นออกเป็นเม็ดขาวทรายขาวนะครับนี่ อันนี้ใช่หมดเลยนะครับเป็นบ่อลูกรังครับแต่มันเป็นดินดินหลวงครับมันขุดไม่ได้ครับดินไม่มีโฉนดนะครับเพราะขุดก็ผิดนะครับจะเป็นลูกรังแบบนี้เลยเนี่ย ไม่แดงเท่าไหร่นะครับ อ่าสู้แถวโพนแก้วไม่ได้ครับแถวบ้านผมแต่อันนี้อยู่บนภูเขาเลยนะ รถผมพวกผมขึ้นมาภูเขาครับรถวิ่งก็มีสามคันนะครับ รถบริษัททั้งหมดนะครับ ยังไม่ได้รับรถร่วมนะครับเพราะว่าเป็นงานเหมา แบบ อ่าเผื่อจะได้เงินเนาะ ก็ไม่อยากให้รถร่วมมารอเอาตังค์ครับผมก็ไม่มีทุนเหมือนกันนะครับจ่ายก่อนหน้าฝนครับ นี่ครับแถวนี้เป็นบ่อลูกรังเหรอครับเป็นลานหินหมดเลยครับแถวนี้ ครับจะถึงแล้วเขาเรียกว่าบ่อแถวผมนี่ก็ไปเรียกที่เทนี่เลย เขาจะเรียกเป็นบ่อขยะนะครับของโรงงานหลวงนะครับ นี่ครับเขตพื้นที่ห้ามเข้าครับ ส่วน ห้ามเข้าครับพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับโรงงานหลวงนะครับที่แห่งที่สามนะครับ นี่ครับพื้นที่ที่เทดินครับ ต้องเอามาเทอยู่นี่ครับ เทที่อื่นไม่ได้เลยครับ นี่รถไถรอครับ นี่เสาปูนครับเอามาก่อนแล้ว โอเคครับอันนี้ไอ้ดินเรามาทิ้งนะครับ มาเอาให้นั้นไม่ได้เลยนะครับ ไม่ให้ชาวบ้านไม่ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมต้อง เรียกผมครับนี่ครับ ต้องคลุมผ้ามาอย่างดีครับอันนี้ดินล้วนๆนะครับ คลุมผ้านะครับ ต้องมาปลดผ้าก่อนโอ้ยตั้งแต่วิ่งดินมาก็เหนื่อยวันนี้เราโคตรเหนื่อยนะครับงานนี้ ตังครับแต่ละเที่ยวครับ วันหนึ่งได้สิบเที่ยวครับขาปลดผ้าก่อนครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะครับ เก็บผ้าเสร็จแล้วครับต่อไปไหวครับ ผมกำลังฟูโซ่ครับ ไปนิ่งๆครับฟูโซ่ ควันดำออกแล้ว เออน่าเห็นลมครับติดลมครับ ช่วงเช้าไม่ได้เอาอ่ารถไถมาครับเพิ่งเอามาครับรถไถ นี่ครับ พอก่อนครับเดี๋ยวลมครับ โอ้โห ไม่ขึ้นครับดับไม่ขึ้น หนักจัด น้ำมันก็มาฟิล์มนะมันหนักขึ้นมาแล้ว สั่งเสียเพื่อนครับอันนั้นเสียใหญ่นะครับไอ้นั่งในรถไถแล้ว แล้วก็ จะเที่ยวครับ จะเที่ยวแบบนี้ครับเป็นเวลานะครับเทเข้าเทออกครับ อันนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว นะครับจดเวลาเรียบร้อยครับ นี่ก็กลับ ไปเอาดินต่อครับ พอได้อยู่นะครับวัน ก็หนักหนาเอาการอยู่นะครับแต่ละเที่ยวเหนื่อยครับเก็บผ้าคลุมผ้า อันนี้ดินทิ้งไม่ได้นะครับ เขามาถามขอซื้อตลอดนะครับ พวกผมก็เลยบอกว่าเออเอาให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าดินของโรงงานหลวงครับเป็น เขาไม่ให้ทิ้งอ่าเอาไว้ให้เขาไม่ให้ขายไม่ใช่ทิ้งสิเขาไม่ให้ขายนะครับคนบอกอ่าไทยบ้านคนบอกว่า ก็ไม่ต้องบอกเสียโอไม่ได้ครับเพราะผมพวกผมจดเวลานะครับจับ จี พี เอส ทุกคันครับ เอาออกไปหนีไหนไม่ได้ครับถูกจับในโอ้ อันตรายมากครับเนี่ยภูเขาทั้งนั้นนะทั้งลูกเลยเนี่ยหินภูเขานะครับเนี่ย ขึ้นมาเทครับ แถวนี้เป็นบ่อลูกรังตะก่อนครับซ้ายเป็นงานหลวงนะครับ มาถมทำทางทำถนนครับลูกรังแถวนี้ นี่คานเกียร์สามคนก็ลงว่าลงสี่ครับ ไม่รีบก็เสียเวลาตรงขึ้นลงแล้วไกลด้วยครับ เพื่อจะถึงแต่ละเที่ยวครับเกือบสามสิบนาทีได้ครับเพื่อถึงรถไมคโคร อ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ลงมาถนนใหญ่ครับ ถนนดีครับวิ่งสะดวกครับแต่รถผมพวกผมวิ่งไม่เร็วฮะ รถเก่าครับ ไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยครับแต่เที่ยวไม่มีแอร์ด้วย ร้อนด้วย เอาครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าอาจจะเป็นคลิปลงน้อยบ้างครับก็อย่าเพิ่งห่างหายกันนะครับ อย่าเพิ่งอ่าไม่ชอบกันนะครับก็ผมก่อนนะนะที่ได้ลงรับงานที่ได้ออกงานครับ เมื่อกี้ก็โดน พายุถล่มครับก็เลยออกงานไม่ได้ครับสามสี่วัน แล้วก็ทางอ่าอบตเขาไม่ให้ไม่ให้วิ่งถนนครับเพราะว่าเขาขอทำทางก่อน ตรวจงานให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็พอดีเจอกับฝนเข้ามาด้วยก็หยุดเป็นสองอาทิตย์กว่าได้ครับ มาวิ่งต่อนะครับช่วงนี้ วิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับจะเอาดินของหมู่บ้านออกมาครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ